แกงปลาทุกคนสวัสดีค่ะ ยามแลง สวัสดียามแลงสุขุทุกคน มื้อนี้แกงปลาใส่สายบัว แกงปลานิ่นใส่สายบัวใส่ผักกะแยง ใส่บักกอก ใส่มะกอกด้วยจะอร่อย ผักกะแยงเขาจะเข้าฤดูหนาวเลยดิ หกโมงแลงกับค่ำเร็ว มะกอกก็เริ่มสุก อีสานบ้านเฮา ใส่ผักกอกใส่หมักเชอรี่เปรี้ยวก็แซ่บออกให้สมๆอมกล่อมนิดนึง แกงปลาใส่ สายบัว ปลานิ่นใส่สายบัว แซ่บใส่ผักกะแยง ยายมันสุกหลายมันบ่แซ่บพี่น้อง มาเด้อผู้ใดที่มาซุ่มข้าว